ออกกำลังกายขาพี่น้อง
Mama.
ทุกท่านทั้งหลาย <coughs> ทั้งออกกำลังกาย
Hey.
เฮ้ย ทั้งออกกำลังกายขาทั้ง ออกกำลังกายแขน
Can I sit down, Mama?
มือก็ถือนี่
Please? Hey.
ทั้งน้ำหนัก
Ma,
รถ เข็นกับ
can I sit down, Mama?
น้ำหนัก ลูกพร้อมเนาะทั้งสองคน คุณนะเขาย่างออกกำลังกายคุณนะผู้สาวคุณ
Oh, nej.
อะไรลูก
Mm.
คนบ่วิ่งเขาก็เดิน เดินเอาก็ยังว่า
Mama,
ไปใช้ก็เดินเอา
Pringles.
จ้าลูกโอเค
I will.
คุณนะ
Wow.
จะ2 ทุ่มสวีเดนแล้ว <coughs> โอ้ต้นไม้ใหญ่ป่ะ
Now. Come on.
มันจะตกลูก โอ้ยเดี๋ยวหัวกระดวน
Hello. Hmm.
จะถึงบ่ล่ะเนี่ยโอ้ยเนาะ
Mm.
ว่าชุโกซิดลูก เดี๋ยวแม่ จูงนี่เดี๋ยวหนูก็ดวนลงนั่นลูก ห่วยเลยสิได้เข้าโรงพยาบาลเด้ พากันดำหมดแล้ว พากันตากแดดพี่น้อง <coughs> นี่นะคนเขาวิ่ง บางคนเขาก็บ่อยากวิ่งตรง ถนนนี่เนาะนะพี่น้องเบิ่งเห็นมันนั่น ผู้สาวฝรั่งเขาวิ่ง
Oh my God, what's that?
วิ่งออกกำลังกายเดินออกกำลังกาย Sitt ordentligt, Melvin.
Ja.
Ja.
Mm.
คุณนะพี่น้องเพิ่นวิ่งต่อ มีแต่ป่า ใครอยู่แถวนี้ก็สิฮู้อยู่ดอกว่า ทางนี้มันไกลกว่าจะถึงแม่น้ำหยังเนาะ ว่าเดินเอาด้วยเด้ เดินออกกำลังกายด้วย ต้องใส่รองเท้าผ้าใบพุ่นได้มา สิมาเดินตอกแตกตอกแตกนำรองเท้าส้นสูง บ่ได้เด้ ไม่ได้ไปด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวว่าเจ็บเท้า <laughs> เพราะว่าถ้าสิเดินเข้าป่าก็ต้อง รองเท้าผ้าใบเนาะ หรือว่าจะเข้าป่าไปเก็บอันนั้นก็ใส่รองเท้าบูทอันเป็น เขาเรียกว่าหยังอ่ะเป็นยางอะเนาะ เดี๋ยวไปเหยียบนั่นเหยียบนี่อีก โอ้ย ธรรมชาติดีพี่น้อง ดอกไม้
Mama.
จ้าแม่ก็มักเบิ่งดอกไม้
And queen, queen, queen,
ตาดีดีถ้าเห็นดอกไม้นี่
queen,
แต่แนวอื่นนี่สิบ่เห็น
queen, queen,
แต่ดอกไม้นี่ตาดี
queen, queen.
แต่ถ้าเบิ่งแนวอื่นนี่บ่เห็น
No. Mama, honest,
หยุดพักจากข้าวกัน โอ้ยเมื่อย
Oh, no.
แข็งแห้งขาจังย่างได้ อีกสักหน่อยก็ถึงจุดมุ่งหมายแล้วค่ะขึ้นเนินลงเนินพี่น้อง อันนี้มันก็เป็นเนินเด้เนี่ย
My God.
ว่าน่ะ
Why? Yeah.
เดินมาไกล บ่แม่น ขี่รถลงมาถ่ายรูปเด้ เดินค่ะเดินกับลูกสองคนกับรถ เข็นด้วยค่ะ
Oh no. Mama,
อ้าวลูก
you looked
รับแล้วนั้น
sleeping last night, Mama.
รับจ้อย รับจ้อยที่ลาหน่อยรับจ้อยนั่งดีๆลูก
What? Mama, what's that?
อ๋ อ vi snart framme
We not from.
อ๋อ แม่จะพาไปดู ทะเลสาบ เราจะไปทะเลสาบบ่ เดินนะคะ
Oh nej, mamma. Kolla titta här, mamma.
เดินจากบ้าน จนมาถึงทะเลสาบ กับลูกสองคนกับรถเข็นเด็ก โอ้ยคุณนะ ปวดขาแล้ว
No.
โอเคค่ะ วิ่งมาดิวิ่ง วิ่งจูงรถเข็นพี่น้อง
Oh my God. Yeah,
มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งถือรถเข็น ลูกหัว
What, Mama?
จ้าลูก
What there?
แม่พามาออกกำลังกายลูก
A car.
ใกล้จะถึงจุดมุ่งหมายแล้ว
Mama,
เสื้อไผ่เสื้อไผ่
get sand. I see. Where was Sita? Where was Sita,
เดี๋ยว
Mama? Oh,
ถึงแล้วค่ะ เห็นไหม เห็นแม่น้ำไหมคะ เห็นตรงที่เขาจอดรถไหม นั่นแหละ ทะเลสาบ เนาะ เดี๋ยวหมุนกล้องพี่น้องเด้อเบิ่งนั่น หมองจอดรถนั่นเด้อแล้วคนปั่นมา เดี๋ยวจะหมุนกล้องเนาะ